สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกประเด็นร้อนที่กำลังแบบว่าเขย่าวงการตำรวจและการเมืองไทยอยู่ตอนนี้เลยนะคะ วันนี้เราจะมาลองแกะรอยข้อมูลจากคลิปที่น่าสนใจมากในรายการคุยข่าวเช้าช่อง แปด นะคะ ที่เกี่ยวกับข้อกล่าวหาเรื่องเครือข่ายเว็บพนันออนไลน์ ที่ดูเหมือนว่าเออมันจะมีเส้นสายโยงใยไปถึงคนใหญ่คนโตเยอะเลย
ครับ เป็นเรื่องที่ร้อนแรงแล้วก็ซับซ้อนมากจริง ๆ นะครับ มีตัวละครหลายคนเลยที่เข้ามาเกี่ยวข้อง ทั้งเปิดโปงทั้งตอบโต้กันไปมา อย่างคุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์แล้วก็มีคุณรังสิมันต์โรมจากขวางการเมืองพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน หรือบิ๊กโจ๊กเอ่อถึงแม้จะไม่ได้อยู่ในตำแหน่งแล้ว แต่ก็ยังเห็นเคลื่อนไหวอยู่เรื่อยๆ รวมไปถึงท่าทีจากฝั่งรัฐบาลด้วย ทั้งนายกอนุทินชาญวีรกูล แล้วก็ผบตรคนปัจจุบันพลตำรวจเอกกิตรัตน์พันเพชรครับ
ของเราวันนี้ก็คือไม่ใช่แค่มาสรุปว่าใครพูดอะไรนะคะ แต่เราอยากจะลองทำความเข้าใจไอ้เครือข่ายความสัมพันธ์ที่มันซับซ้อนนี่แหละ ข้อกล่าวหามันหนักเบาแค่ไหน มีหลักฐานอะไรออกมาบ้าง แล้วฝ่ายที่ถูกกล่าวหาเขาตอบโต้อะไร มันสะท้อนอะไรให้เราเห็นบ้าง จะได้มองภาพรวมที่มันลึกขึ้น
น่าสนใจครับ ถ้าให้เริ่มก็คุณต้องเริ่มจากการเคลื่อนไหวของคุณอัจฉริยะก่อนเลย ดูเหมือนจะเป็นหัวหอกสำคัญเลยนะฮะ ในการเปิดประเด็นนี้ ข้อมูลบอกว่าเขาเตรียมจะยื่นเอกสารสำคัญที่เขาเรียกว่าเป็นหมัดเด็ดเลยนะ ที่จะกระทบไปถึงผบตรโดยตรงเลย
หมัดเด็ดนี่ฟังดูแรงมากเลยนะคะ มันเกี่ยวกับอะไรคะเนี่ย
เอ่อหลักๆที่เขาพูดถึงก็คือเรื่องเส้นทางการเงินครับ ที่เชื่อมโยงเครือข่ายเว็บพนันกับตำรวจในชุด พี ซี ที หนึ่งถึงห้า ซึ่งต้องไม่ลืมว่า พี ซี ที หรือไอ้ศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีเนี่ยมันขึ้นตรงกับผบตรนะครับ การพุ่งเป้าไปที่หน่วยนี้มันก็เลยเหมือนเป็นการท้าทายผู้บังคับบัญชาสูงสุดของตำรวจโดยตรงเลยสมาคมพวกนี้เหมือนถูกใช้เป็นเครื่องมือเบี่ยงประเด็น หรือพยายามจะปิดปากคนที่ออกมาเปิดโปงแทนที่จะไปกดดันให้มีการสอบสวนจับกุมคนผิดจริง ๆ ตามข้อกล่าวหานะครับ เหมือนเป็นการแสดงจุดยืนว่าเขาไม่ถอยนะ แล้วก็มองว่าการเคลื่อนไหวของสมาคมตำรวจเนี่ยคือการปกป้องพวกเดียวกัน
อืม แล้วที่สำคัญมากๆก็คือการเอาแผนผังออกมาโชว์ใช่ไหมคะ ที่อ้างว่าแสดงความเชื่อมโยงทางการเงิน
ใช่ครับครับ การใช้แผนผังเนี่ยเป็นวิธีนำเสนอที่แบบว่ามันเห็นภาพง่ายนะ เพราะเรื่องมันซับซ้อน คุณอัจฉริยะเขาอ้างว่าแผนผังนี้มันโชว์เส้นเงินจากเว็บพนัน ผ่านบัญชีที่เรียกกันว่าบัญชีม้า
อ๋อ บัญชีม้า
ครับ ก็คือบัญชีที่คนอื่นเปิดให้เพื่อปกปิดเจ้าของตัวจริง ซึ่งในกรณีนี้คือบัญชีของมินนี่ที่เคยเป็นข่าวดังไปแล้ว โดยอ้างว่ามีเงินก้อนใหญ่เลย โอนให้ตำรวจระดับต่างๆ เป็นรายเดือนเลยครับ
แล้วแผนผังมันชี้ไปไกลแค่ไหนคะ จากข้อมูลที่ออกมา
มันไปไกลกว่าแค่ตำรวจระดับปฏิบัติการนะครับ มีการอ้างถึงการโอนเงินไปให้นายตำรวจระดับเอ่อรองผู้การจังหวัด ตำรวจท้องถิ่นหน่วยงานอื่น ๆ อีก รวมๆแล้วเป็นหลักล้านบาทต่อเดือนเลยนะครับ
โห
แล้วจุดที่น่าสนใจมากๆ คือ การอ้างว่าเงินจากเว็บพนันก้อนเนี้ยไม่ได้หยุดแค่ในวงการตำรวจด้วยนะ แต่ยังไหลไปถึงนักการเมืองคนหนึ่งในภาคใต้ แล้วก็มีเครือข่ายนักการเมืองท้องถิ่น แล้วก็คนใกล้ชิดอดีตผู้บัญชาการตำรวจนครบาลด้วย
โอ้โห นี่มันขยายวงไปกว้างมากเลยนะคะ แล้วยังมีประเด็นเรื่องการทำงานของตำรวจไซเบอร์ในอดีตอีก
ครับ คุณอัจฉริยะยังวิจารณ์การทำงานของพลตำรวจโทไตรรงค์ผิวพรรณตอนที่ท่านเป็นผู้บัญชาการสอทหรือตำรวจไซเบอร์นั่นแหละครับ บอกว่าถึงแม้จะจับกุมคดีเว็บพนันเยอะนะ แต่หลายคดีสำนวนมันอ่อนทำให้อัยการสั่งไม่ฟ้อง
อืม
ซึ่งก็เป็นการตั้งคำถามถึงแบบว่าประสิทธิภาพความจริงจังในการทำคดีถึงขั้นท้าให้ออกมาดีเบตกันเลย
ฟังดูเหมือนคุณอัจฉริยะจะตั้งคำถามถึงความจริงใจในการปราบปราม ทั้งแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ทั้งเว็บพนันของรัฐบาลชุดนี้โดยรวมเลยนะคะ ทั้งนายกอนุทิน ทั้งผบตรเลย
ถูกต้องครับ เขามองว่ามันยังเป็นการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุอยู่ เน้นแค่การแถลงข่าว ยึดทรัพย์ ตั้งคณะกรรมการอะไรแบบนั้น แต่ยังไม่เห็นการจัดการกับต้นตอหรือคนที่อยู่เบื้องหลังจริง ๆ จังๆ สักที แถมยังตั้งข้อสังเกตเรื่องการเลือกปฏิบัติในการดำเนินงานของผบตรด้วย ซึ่งทั้งหมดนี้เป็นข้อกล่าวหาที่เอ่อค่อนข้างรุนแรงมากครับ
ทีนี้มาลองดูอีกมุมหนึ่งจากฝั่งการเมืองบ้าง คุณรังสิมันต์โรมก็เข้ามามีบทบาทในเรื่องนี้เหมือนกัน โดยเฉพาะการเชื่อมโยงกับประเด็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์แล้วก็คนในรัฐบาล
ใช่ครับ คุณรังสิมันต์โรม ซึ่งท่านเป็นประธานคณะกรรมาธิการความมั่นคงแห่งรัฐนะครับของสภานะครับ ก็แสดงความกังวลเรื่องความล่าช้าในการปราบแก๊งคอลเซ็นเตอร์ในไทย คือเมื่อเทียบกับประเทศเพื่อนบ้านแล้ว แล้วก็ชี้เป้าไปที่การดำรงตำแหน่งของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า รัฐมนตรีเกษตรคนปัจจุบัน
ทำไมถึงพุ่งเป้าไปที่คุณธรรมนัสล่ะคะ มีอะไรเชื่อมโยงกันเหรอคะ
คือคุณรังสีมันมองว่าการที่คุณธรรมนัสซึ่งเคยมีประเด็นคำถามเกี่ยวกับเรื่องเอ่อเรื่องผิดกฎหมายในอดีต แล้วก็ไม่เคยมาชี้แจงกับกรรมาธิการเลยเนี่ย การที่ยังอยู่ในตำแหน่งรัฐมนตรี มันอาจจะส่งผลกระทบต่อความเชื่อมั่นของรัฐบาล ในการแก้ปัญหาอาชญากรรมพวกนี้นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งอาชญากรรมข้ามชาติอย่างแก๊งคอลเซ็นเตอร์
ถึงขั้นเสนอให้ปลดออกจากตำแหน่งเลย
ครับ ข้อเสนอของคุณรังสีมันค่อนข้างตรงไปตรงมาเลย คือถ้าอยากให้สังคมเชื่อมั่นในความจริงใจของนายกอนุทิน ที่จะปราบปรามเรื่องพวกนี้จริง ๆ ก็ควรจะต้องจัดการกับรัฐมนตรีสีเทา หรือคนที่ถูกตั้งคำถามเรื่องความโปร่งใสในรัฐบาลซะก่อน เหมือนเป็นการสร้างความเชื่อมั่นจากข้างในก่อนจะไปปราบข้างนอกนะครับ
เป็นแรงกดดันทางการเมืองที่น่าสนใจมากค่ะ แล้วในจังหวะใกล้ๆกันพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานหรือบิ๊กโจ๊กก็ออกมาเคลื่อนไหวเหมือนกัน
อดีตนายตำรวจระดับสูง ไปยื่นหนังสือยื่นหลักฐานเพิ่มเติมให้กับคณะกรรมาธิการความมั่นคงอตินะ ความมั่นคง ความมั่นคงสังคมสลาดอะที่มีคุณรังสิมันต์โรมเป็นประธานนั่นแหละ ซึ่งหลักฐานที่ว่าเนี่ยเขาอ้างว่าเป็นข้อมูลเกี่ยวกับเส้นทางการเงิน และก็การรับผลประโยชน์จากเว็บพนันของตำรวจชุด พี ซี ที ซี
อือหือ นี่คือการเลือกใช้ช่องทางของฝ่ายนิติบัญญัติเลยนะคะ แทนที่จะเป็นช่องทางภายในของตำรวจ หรือกระบวนการยุติธรรมโดยตรง มันมีความหมายอะไรแฝงอยู่ไหมคะ
เป็นการเลือกช่องทางที่น่าสนใจครับ อาจจะมองได้ว่าเป็นการสร้างแรงกดดันทางการเมือง แล้วก็อาศัยกลไกการตรวจสอบของรัฐสภา ซึ่งอาจจะให้ผลที่เร็วกว่า หรือสร้างแรงกระเพื่อมในวงกว้างได้มากกว่า การไปดำเนินการในองค์กรตำรวจเอง โดยเฉพาะเมื่อเขาอ้างว่า เคยยื่นข้อมูลให้ผบตรคนปัจจุบันไปแล้ว แต่เหมือนจะไม่ได้รับการตอบสนองเท่าที่ควร
แล้วข้อมูลที่บิ๊กโจ๊กเอาไปยื่น มีอะไรเพิ่มเติมจากที่เคยเป็นข่าวไหมคะ
เขาอ้างว่ามีหลักฐานการรับผลประโยชน์ของตำรวจอีกประมาณ สามสิบ กว่านายเลย นอกเหนือจากที่เคยเป็นข่าวไปแล้ว รวมถึงนักการเมืองท้องถิ่นในภาคใต้ด้วยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือการตอกย้ำประเด็นเส้นทางการเงินที่อ้างว่ามีการโอนให้ตำรวจเป็นร้อยครั้งเลย แล้วก็มีการโอนไปยังบุคคลที่เกี่ยวข้องกับนายตำรวจระดับสูง ที่ระบุอักษรย่อต่อเต่า ทั้งภรรยา พี่ชาย พี่สาว แล้วก็นายเวรด้วย
การระบุถึงคนใกล้ชิดของบิ๊กต่อเต่านี่ ถือว่าเป็นการพุ่งเป้าที่ชัดเจนมากเลยนะคะ มันเหมือนตั้งคำถามดัง ๆ เลยว่านายตำรวจระดับสูงคนนี้เกี่ยวข้องด้วยหรือเปล่า
ถูกต้องครับ มันยกระดับข้อกล่าวหาไปอีกขั้นเลย แล้วก็ทำให้เกิดคำถามตามมาเยอะมาก ซึ่งคุณรังสิมันต์โรมเองเนี่ยพอได้รับข้อมูลแล้ว ก็ให้สัมภาษณ์ในทำนองว่า ข้อมูลที่ได้รับมามันดูน่าเชื่อถือนะ แล้วก็สะท้อนความเน่าเฟกในวงการตำรวจ แต่ท่านก็ยังย้ำว่าต้องตรวจสอบข้อเท็จจริงก่อน ต้องให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย แล้วก็คาดการณ์ว่าอาจจะเชื่อมโยงไปถึงนักการเมืองอีกสัก สองสาม คน แล้วก็อดีตผบตรบางคนด้วย
ฟังดูแล้วเหมือนเป็นมหากาพย์เลยนะคะ ที่เกี่ยวพันกันหลายส่วนมากจริง ๆ แล้วมีมุมมองจากคนนอกอย่างทนายเดชากิติวิทยานันท์บ้างไหมคะ
อ๋อ ทนายเดชาท่านก็แสดงความเห็นผ่านไลฟ์สดอยู่นะครับ เหมือนจะเชียร์ให้ทั้งคุณอัจฉริยะทั้งบิ๊กโจ๊กเดินหน้าต่อเลย ถ้ามีหลักฐานก็ส่งไปตรวจสอบเลย แต่ก็มีจุดที่น่าสนใจคือท่านให้ข้อสังเกตว่าข้อมูลที่เอามาเปิดโปงกันอยู่เนี่ย มันน่าจะมาจากคนในวงการตำรวจด้วยกันเองนะ
อืม
อาจจะเป็นกลุ่มที่เคยขัดแย้งกันหรือเสียผลประโยชน์กัน แล้วก็เลยเอาข้อมูลมาสู้กัน เป็นลักษณะที่เรียกว่าไก่เห็นตีนงู งูเห็นนมไก่นะครับ
อ๋อ ค่ะค่ะ
คือต่างฝ่ายต่างรู้ความลับกัน แล้วท่านก็มองว่าสุดท้ายอาจจะเจ็บด้วยกันทั้งคู่เลยก็ได้
การตั้งข้อสังเกตเรื่องที่มาของข้อมูลนี่ก็น่าคิดนะคะ มันอาจจะไม่ใช่แค่เรื่องการปราบคอร์รัปชันอย่างเดียว แต่อาจจะมีเรื่องความขัดแย้งภายในองค์กรเข้ามาเกี่ยวด้วย
เป็นไปได้สูงครับ ซึ่งมันทำให้เรื่องนี้ยิ่งซับซ้อนเข้าไปอีก ทีนี้เราลองมาฟังท่าทีจากฝั่งที่ถูกกล่าวหาบ้างดีกว่า โดยเฉพาะจากนายกอนุทิน แล้วก็ผบตรกิรัตน์ว่าท่านมองเรื่องนี้แล้วตอบโต้อย่างไร
ค่ะ ท่านนายกอนุทินท่านมีการแถลงข่าวตอนลงนาม เอ็ม โอ ยู เรื่องปราบอาชญากรรมทางเทคโนโลยีด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ วันนั้นท่านก็ยืนยันว่ารัฐบาลแล้วก็ทุกหน่วยงานไม่ได้นิ่งนอนใจกำลังดำเนินการเต็มที่อยู่แล้ว การปราบอาชญากรรมพวกนี้มันต้องใช้เวลา ต้องรวบรวมพยานหลักฐาน แล้วก็ต้องอาศัยความร่วมมือ ไม่ใช่ว่าไม่มีผลงาน แค่อาจจะยังไม่เป็นข่าว ท่านยังยกตัวอย่างเรื่องการยึดทรัพย์สินที่ได้มาหลายหมื่นล้านบาท แล้วก็การดำเนินคดีกับผู้กระทำผิด รวมถึงชาวต่างชาติด้วย การลงนาม เอ็ม โอ ยู ครั้งนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของการสร้างความมั่นใจ
แต่จุดที่แบบว่าดูเผ็ดร้อนก็น่าจะเป็นการท้าทายกลับไปที่คุณอัจฉริยะเรื่องนักการเมืองชอช้างใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ตรงนี้เป็นการตอบโต้ที่น่าสนใจมาก นายกท้าให้เปิดชื่อจริง นามสกุลจริงมาเลย ไม่ต้องใช้อักษรย่อ บอกว่ารัฐบาลพร้อมให้ความคุ้มครอง แล้วท่านก็ชี้ไปที่รัฐมนตรีช่วยคมนาคม คุณสุรพงษ์ปิยโชติหมอหนุ่ยที่นั่งอยู่ข้างๆเลย แล้วก็ถามกลับไปว่า หมายถึงคนนี้หรือเปล่า หรือว่าจะหมายถึงหลานชายของท่านเอง คุณชัยชนกชิดชอบ สสบุรีรัมย์ที่ชื่อเล่นนาย แต่ชื่อจริงก็ขึ้นต้นด้วยชอช้างเหมือนกัน
เป็นการโยนคำถามกลับแบบตรงๆเลยนะคะ แล้วก็ยังย้ำอีกว่าถ้ามีหลักฐานจริง ก็ให้ไปยื่นกับหน่วยงานที่รับผิดชอบโดยตรง ไม่ใช่มาเปิดเผยผ่านสื่อ
ครับ เป็นการผลักภาระการพิสูจน์กลับไปให้ผู้กล่าวหา แล้วก็ยืนยันในกระบวนการตามกฎหมาย ส่วนทางผบตรพลตำรวจเอกกิตรัตน์พันเพชรท่าทีจะระมัดระวังกว่าหน่อยครับ
ท่านตอบคำถามนักข่าวว่ายังไงบ้างคะ โดยเฉพาะประเด็นที่เกี่ยวกับบิ๊กโจ๊ก แล้วก็การโจมตีองค์กรตำรวจ
ผบตรค่อนข้างสงวนท่าทีนะครับ พยายามไม่เอ่ยชื่อใคร หรือตอบโต้โดยตรง บอกแค่ว่าใครอยากจะพูดอะไรก็พูดไป หน้าที่ของตำรวจคือทำงาน พอถูกถามเรื่องจะฟ้องร้องดำเนินคดีไหม ท่านก็ตอบว่าขอพิจารณาก่อน แต่ก็ฝากแง่คิดเรื่องฮิริโอตปะ
อ๋อ ฮิริโอตปะ
ครับ ความละอายและเกรงกลัวต่อบาป บอกว่าอยากให้คนมีธรรมะในใจ
การยกเรื่องฮิริโอตปะขึ้นมานี่ ก็น่าจะมีความหมายแฝงอยู่ไม่น้อยเลยนะคะ
ครับ อาจจะเป็นการส่งสัญญาณไปถึงคนที่ออกมาเคลื่อนไหว โดยเฉพาะคนที่เคยเป็นตำรวจมาก่อน นอกจากนี้ท่านยังฝากข้อความที่ชัดเจนขึ้นไปอีก ถึงคนที่เคยอยู่ในกรมปทุมวัน สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ให้สำนึกในบุญคุณขององค์กร ที่ให้ทั้งอาชีพทั้งสวัสดิการ การออกมาพูดโจมตีองค์กรแบบนี้มันกระทบขวัญกำลังใจตำรวจทั้งประเทศนะ
เป็นการแสดงความไม่พอใจแล้วก็เรียกร้องให้เห็นแก่ภาพรวมขององค์กรอย่างชัดเจนเลยนะคะ แต่ในขณะเดียวกันก็ไม่ได้ปฏิเสธข้อกล่าวหาโดยตรง แค่เน้นย้ำเรื่องกระบวนการกับการทำงาน
สรุปภาพรวมตอนนี้ก็เลยเป็นการเผชิญหน้ากันกันระหว่างสองขั้วชัดเจน ขั้วหนึ่งคือฝ่ายที่ออกมาเปิดโปงนำโดยคุณอัจฉริยะกับบิ๊กโจ๊ก ที่นำเสนอข้อมูลซึ่งชี้เป้าไปที่เครือข่ายผลประโยชน์มหาศาลจากเว็บพนัน ที่โยงใยถึงตำรวจหลายระดับชั้น แล้วก็อาจจะลามไปถึงนักการเมืองด้วย กับอีกขั้วหนึ่งคือฝ่ายเจ้าหน้าที่รัฐระดับสูง ทั้งนายก ทั้งผบตร ที่ออกมาปฏิเสธ ยืนยันความมุ่งมั่นในการทำงาน เรียกร้องหลักฐานที่เป็นรูปธรรม แล้วก็ปกป้องกิตติภูมิขององค์กร
ฟังดูเหมือนหนังคนละม้วนเลยนะคะ สถานการณ์ตอนนี้มันยังคลุมเครือแล้วก็เต็มไปด้วยข้อมูลที่ขัดแย้งกัน ซึ่งแน่นอนว่าทั้งหมดนี้ก็ต้องรอการพิสูจน์ข้อเท็จจริงตามกระบวนการต่อไป ซึ่งคงต้องใช้เวลาแล้วก็อาจจะต้องอาศัยความกล้าหาญความเป็นอิสระของหน่วยงานตรวจสอบด้วยนะคะ
ใช่เลยครับ ยังมีคำถามอีกเยอะมากที่รอคำตอบอยู่ แล้วก็คงต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดเลยว่า หลักฐานที่แต่ละฝ่ายอ้างว่ามีเนี่ย จะถูกนำเสนอออกมาแล้วมันจะมีน้ำหนักน่าเชื่อถือแค่ไหน จะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลง การดำเนินคดี หรือการปฏิรูปที่เป็นรูปธรรมได้จริงหรือเปล่า หรือสุดท้ายก็จะเป็นแค่พายุในถ้วยชาไป
ก่อนที่เราจะจบการพูดคุยกันวันนี้ มีประเด็นหนึ่งที่ดิฉันคิดว่าน่าสนใจ แล้วก็อยากชวนให้คิดตามกันต่อนะคะ คือเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ย แม้ว่ามันจะพุ่งเป้าไปที่การกระทำผิดของคนนั้นคนนี้ แต่ลึกลงไปแล้ว มันอาจจะกำลังสะท้อนภาพปัญหาที่มันใหญ่กว่านั้นหรือเปล่าคะ
เป็นคำถามที่สำคัญมากครับ เพราะว่านอกเหนือจากข้อกล่าวหาเรื่องทุจริตคอร์รัปชันรายบุคคลไปแล้วเนี่ย สิ่งที่เรากำลังเห็นอยู่ อาจจะเป็นภาพสะท้อนของความท้าทายเชิงโครงสร้างเลยก็ได้ ในการจัดการกับปัญหาการทุจริตที่มันอาจจะฝังรากลึก หรืออิทธิพลของเครือข่ายผลประโยชน์ที่ผิดกฎหมาย ซึ่งอาจจะแทรกซึมแล้วก็มีปฏิสัมพันธ์กับกลไกของรัฐในรูปแบบที่มันซับซ้อนกว่าที่เราคิดนะครับ
ซึ่งนั่นก็นำไปสู่คำถามสุดท้ายว่า แล้วสังคมไทยเราต้องการความโปร่งใส การตรวจสอบถ่วงดุล แล้วก็กลไกการบังคับใช้กฎหมายที่มีประสิทธิภาพในระดับไหนกันแน่ ถึงจะสามารถรับมือกับความท้าทายเหล่านี้ได้อย่างแท้จริง แล้วก็ฟื้นฟูความเชื่อมั่นในระยะยาวได้
นั่นคือโจทย์ใหญ่เลยครับ ที่ท้าทายสังคมไทยอย่างยิ่ง และคำตอบก็คงไม่ได้อยู่ที่ใครคนใดคนหนึ่งหรอกครับ แต่มันต้องอาศัยความร่วมมือ การตรวจสอบจากหลายภาคส่วน และที่สำคัญที่สุดเลยคือ เจตนารมณ์ทางการเมืองที่แน่วแน่ ที่จะแก้ไขปัญหาอย่างจริงจังครับ